สวัสดีครับ เรามาตามหาไม้ด่างกันครับ ขึ้นเขาตามหาไม้ด่างครับ ไม้สวยงามครับ ไปเลยครับ นี่ครับ เดินเข้ามาก็เจอครับ พืชสมุนไพรครับ ดูครับ นี่ครับ พญาค้างคาวดำครับ พญาค้างคาวดำ นี้ก็ข้างๆกันก็น่าจะเป็น เกือกแรดนะครับ กีบแรดครับ นี่ครับ กีบแรด ไปนะครับ มาดูครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบอนครับ น่าจะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับ บอนนี่น่าจะอยู่กับ ตระกูลพญาจงอางนะครับ ไปนี้ครับ ไปกันต่อเลยครับ นี่ครับพญาค้างคาวดำครับ อยู่ในหุบเขานะครับหุบเขาที่ชื้นครับ ตามหาไม้ด่างกัน นี่ครับ เกือกแรด หรือกีบแรดครับ สวยงามครับ ว่านพญาค้างคาวดำเพียบเลยครับ ตามหาไม้ด่างกัน โอ้กีบแรดเยอะมากครับ กีบแรดครับ นี่ครับ โอ้โหแมงบินเข้าจมูกครับ นี่ครับเฟิร์นครับเฟิร์นด่าง ครับ ไม้ด่างในป่าครับ เยอะมากครับ ยังไม่ใช่ที่ต้องการครับ ไปกันเรื่อยๆครับ ขรึมนะครับ ขรึมฝนแล้วก็อยู่ใน หุบเขาด้วยครับ ครับเราเดินไปตามร่องหุบเขาไปเลยครับ นี่รอยหมูเดินนะครับ รอยหมูป่าเดินครับ ไปกันเรื่อยๆเราจะเจออะไรกันบ้าง แต่กีบแรดกับ พญาค้างคาวดำเยอะมากครับ ในป่านี้ครับ เป็น ห้วย สายน้ำเก่านะครับ นี่ครับ บอนเขียวครับ ในตระกูลฟิโลไหมครับ น่าจะเป็น อะไรสักอย่างครับโดนไฟไหม้เลยครับ ปีที่แล้วครับ นั่นอะไรครับข้างบนครับ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูครับ ว่าเป็นพืชตระกูลไหน อาจจะเป็นบอนเขียวครับ บนครับ เยอะมากครับเฟิร์นสวยๆครับ ตามป่าครับ บอนเขียวครับ นี่ครับ เมื่อก่อนมีน้ำนะครับ โอ้โหเจอดง ป่า ดงกีบแรดเลยครับ ขึ้นไปดูครับ ดงกีบแรด มันก็ดงกล้วยป่าครับ ลูกกล้วยป่าครับ หลังจากแม่เขา โดนไฟไหม้ครับ ดูครับกีบแรดครับ เยอะครับกีบแรดครับ ดูว่าเป็นป่าเลยครับ ป่ากีบแรดครับ กีบแรดอยู่ในป่านี้เยอะมากครับ ไปกันครับ สวยงามครับ ดูครับสวยไหมครับ ดูครับ สวยงามมากครับ ดูครับข้างหน้าครับ ป่ากีบแรดครับ พืชสมุนไพรครับ แก้ผิวหนังครับ เดินเรื่อยๆครับ ดูครับกีบแรดล้วนๆครับ จะดูว่ามีไม้ด่างกันไหมครับ เดินขึ้นข้างบนครับ มองเห็นต้นบอนข้างบนครับ เดี๋ยวขึ้นที่สูงมองลงมาที่ล่างครับ จะมีต้นด่างครับ มองจากข้างล่าง ขึ้นมา อาจจะมองไม่เห็นครับ ดูครับ บอนเขียวครับ คนเข้ามาหาหน่อไม้ก็เยอะนะครับ เราไม่สนใจครับเราหาพืชด่างครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่หน่อไม้ออก หน่อครับ ตัวนี้สวยมากครับ รูปร่างของ ใบสวยมากครับเป็นรูปหัวใจครับ สวยครับ ต้นอะไรครับนี่ครับ สวยจริงๆครับ ดูครับ บรรยากาศในป่าครับ ในป่าใหญ่ครับ สวยงามครับ ไปกันต่อครับ หน้าอย่างเดียว นี่ก็สาวลงไหมครับ ใช่ไหมครับ น่าจะเป็น ตัวผู้ไหมครับตัวผู้กันแดงครับ ไปครับ จะพาท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆครับ ตามหาไม้ด่างครับ มีด่างพ่อเขาป่วยครับ ฉีกขาดครับ สวยมากครับวันนี้ครับ ต้นเขาเป็น หลายนะครับ เดี๋ยวจะเก็บกลับไปใส่กระถางที่บ้านนะครับ ครับ นี่น่าจะเป็นบัวโขดไหมครับ บัวโขดมันต้องใบกลมครับ แต่ตัวนี้ใบเป็นเหลี่ยมครับ น่าจะเป็น บัวโขดเหมือนครับ เหมือนกันครับแต่คนละตระกูลครับ คนละสายพันธุ์ พูดผิดนะครับ ตระกูลเดียวกันครับแต่คนละสายพันธุ์ครับ อุดมสมบูรณ์มากครับในนี้ครับ สวยครับ โอ้โห สวยมากครับบอนต่างๆครับ เฟิร์นเกือกแรด พญาค้างคาวดำ น่าจะ ถ้าน่าจะมีพริกไทยป่าด้วยครับ นี่ครับ เยอะครับ สวยครับ สวยจริงครับ ดูครับ ไปเรื่อยๆครับ โชคดีครับ รกมากครับ ทั้งรกทั้งมืดเลยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ การไต่เถาวัลย์ขึ้นไปนะครับ ขึ้นที่สูงครับ มองลงมาข้างล่างครับ เห็นชัดกว่าครับ ต้นไหนด่างไม่ด่างครับ เหนื่อยครับ มาครับ ตัวนี้ก็เป็นตระกูลบอนครับ ตัวนี้ออกก้านส้มครับ เรื่อยๆครับ ยังไม่เจอสิ่งที่ต้องการครับ สวยงามไปอีกแบบครับ ดูครับ แกลดครับ เก็บไปใส่กระถางนี้สวยงามมากครับ มีกระถางใส่สักสิบกระถางครับ น่าจะสวยงามทีเดียวครับ ไปเลยครับ ไปกันต่อครับ ไปข้างล่างครับ นี่น่าจะเป็นพืชตระกูล เดียวกับเต๋าครับ สวยงามครับ จะเจอของดีครับไปเรื่อยๆครับ ขึ้นข้างบนครับมองลงข้างล่างครับ ดูว่านแต่ละชนิดครับ ครับ เต็มเลยครับ หอบ หอบจับครับ ป่าใหญ่มากครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ ต้นไม้ใหญ่ครับ ความสูงครับ ครับ ที่เราเดินเมื่อกี้ครับ ข้างล่างโน้นครับ มาคนเดียวครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามครับ ที่เดินเข้าป่า แถวภาคเหนือครับ ภาคเหนือนี้น่าจะเป็นป่า ดิบแล้งครับ แต่ตรงนี้ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังชื้นอยู่ครับ ป่าดิบแล้งครับ ภาคเหนือภาคอีสานครับ เป็นภาคใต้จะเรียกป่าดิบชื้นครับ ป่าหน่อไม้ไร่ครับ คุมไปด้วยหน่อไม้ไร่ครับนี่ครับเปิดครับ สวยๆเลยครับ ใส่กระถางครับ ใส่กระถางแล้วลงหลักสวยครับ ตามไปดูเลยครับ สายลำธารเก่าเขาจะพาเราไปไหนครับ จะพาไปทะลุไหนยังไม่รู้เลยครับ ตามไปเรื่อยๆครับ ไปกัน ไว้เนี่ยครับ โอ้ย ในป่า โหทะลุ ออกมานี่ครับ ขึ้นด้านบนนี้ครับ ต้องเดินระวังครับในป่าครับ เผื่อจะเจอ พวกต่อครับ ต่อโพง ทะลุ เข้าดงกล้วยป่าครับ มีกล้วยด่างไหมครับ ดูครับ สวยงามครับ ใต้ใบครับ ข้างบนครับ ดูลวดลายแต่ละใบครับ สวยอยู่ครับ นี่ครับ ทำการด่างเล็กน้อยครับ ยังไม่ใช่สิ่งที่ต้องการครับ ไปต่อครับ สวยงามครับ ดูร่องรอยไฟไหม้ครับ สายน้ำนี้มันแห้งไปแล้วครับ มาเจอตระกูลบอนครับ ออกสีเหลืองครับ สีเหลืองครับ สีเหลือง แต่เป็นก้านเขียวครับ สวยครับสวย นี่ครับข้างบนลวดลายจะออกเหลืองๆครับ ยกกอน่าจะสวยเลยครับ กอนี้ครับ ไปกันต่อครับ บัตรก็จะหมดนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับ ป่านนี้จะพาเราไปไหนจ๊ะ ไปกันครับ ไปทะลุด้านบนก่อนครับ ที่สว่างครับ เจอไม้สวยๆครับ เดินไวหน่อยนะครับ อาจจะไม่นิ่งครับ ขออภัยด้วยครับ ทำไม่นิ่งครับ ดูครับ เราเดินออกมาครับ ทะลุออกมาแล้วครับ ดูกล้วยด่างเลยครับ อาจจะมีปลาด่างครับ นี่ครับ ด่างเล็กน้อยครับ ดูครับ ครับ ไม่ชัดเจนครับ ครับลูกครับดอกกับเป็นเชื้อราครับ นี่ครับ ไม้ใหญ่ๆครับ ว่านอยู่ในกลุ่ม เมตตามหานิยมครับ ข้ามไปดูกล้วย ฝั่งโน้นนะครับ มีแดงมากครับตอนนี้ครับ มีไหมครับด่างครับ ดูครับ ดูไปด้วยกันครับ ดูครับ แดงมากครับข้างในครับ แต่ไม่รู้ว่าพื้นหลังเป็นยังไงครับ แต่มองจากตรงนี้แดงมากครับ ดูพื้นหลังครับ พื้นหลังแต่ละต้นครับ แค่ก้านเดียวเราก็รู้แล้วครับด่างไม่ด่างครับ ไม่ด่างครับ วันใหญ่ๆครับ สวยงามครับ ลวดลายของกล้วย ป่าสวยงามไปอีกแบบครับ ไปกันต่อเลยครับ ดูครับ ทางตันนะครับ เจอทางตันครับ ต้องถอยครับครับ ไปกลับครับ นี่นะครับ ยิงทางตันแล้วครับ สายน้ำสายนี้ครับ เมื่อก่อนเคยเป็นสายน้ำครับ ทางตันครับ ถอยกลับครับ ทางที่เราเดินเข้ามาครับ ดูครับ เราจะทำการเก็บบอล ต้นเมื่อกี้ครับ กลับบ้านไปด้วยนะครับ ลงกระถางครับ กอใหญ่สวยมากครับ เจอแต่ว่านนะครับ ไม้ด่าง ในป่านี้ไม่มีนะครับ ไม้ด่างไม่มีครับ ครับเจอบอล กอนี้ครับ ออกสีเหลืองทองทองครับ รออะไรครับเก็บสิครับ ขอนะครับ ขอครับ การขอ แสะครับ ครับ แสะรอบๆครับ สวยงามไหมครับ กอใหญ่เลยครับ แล้วเราจะแบ่งไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ ไม่เอาหมดครับ ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ต่อครับ ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยเลยครับ จะใส่ขึ้นมาให้ดูครับ ครับ โอ้ครับสวยครับ ไม้ป่าครับ หาง่ายๆครับไม้ประดับครับ เขาป่าครับ สำหรับคนที่มีเวลาครับ ใส่ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห นี่ครับ ยกกอไปอย่างนี้เลยครับ ตั้งให้ดูครับ นี่ครับ ไปลงกระถางครับ ด้านบนเป็นออกสีทองทองครับ โอเคนะครับ นี่น่าจะ ก้อนนี้ น่าจะ คล้าย มันจะมีติดด่างครับ